คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงนะครับ อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า ห้าสิบ ปีและสตรีมีครรภ์ควรขี่จักรยานในการรับชม โอเคครับก็ สวัสดีพี่น้องประชาชนนะ วันนี้ก็มาอยู่กับเจ้ามาร์คไฟนะฮะ วันนี้มาทำอะไร ช่วงนี้ เอ่อออกล่างานชั่วโมง เยอะเลยทีเดียวครับนี่ ไปเดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆกันครับ เพราะว่าตอนนี้ผมอยู่คนละฝั่งคลองครับเนี่ย โอ้ ออกล่างานชั่วโมง จัดจ้านเลยนะครับพี่น้อง งานชั่วโมงเยอะจัดครับ นี่ครับโกยตอยูคาครับ ตรงนี้โกยตอยูคาโอ้ตรงนี้น่าจะคูขาดครับเนี่ย หรือเปล่า ปั้นคูนี่ใหม่ สโลปคลองก็ ช่วงนี้งานชั่วโมงเยอะจัดครับ ล่างานชั่วโมงมาน่าจะสองวันสามวันแล้วเจ้านี้ ออกทั้งคู่นะครับ ไม่ใช่ออกแค่ มาร์คไฟนะฮะ ออกทั้งเจ้ายักษ์ด้วยนะฮะ เงินทองไม่รั่วไหลจริงๆครับ ป๋าสุน รับหน้าที่ ขับเจ้ายักษ์นะครับทำงานเหมาทำงานชั่วโมงนะครับ เสียคริสก็นี่แหละครับนี่ ขับเจ้า เอส เค ร้อยทีเด็ดของเราครับ ตัวเล็กแต่จี๊ดจ๊าดนะฮะนี่ ความเร็วไม่เป็นสองรองใครเลยนะฮะ ยังใช้งานดีครับมาร์คไฟ พูดถึงนี่ก็ซื้อรถเก่ามาจาก เอ่อเป็นรถมือสองมาเหมือนกันครับ ยัง ความเร็วนี่แม่ไม่ต้องสืบครับคันนี้ เร็วนะฮะคันนี้ เอาจริงๆก็ เอาเอาแทบไม่อยู่ครับ <laughs> ความเร็วก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวครับคันนี้จัดจ้านครับ เจ้าของนี่ชอบเลยครับคันนี้ไม่ยอมขายแล้ว เมื่อก่อนว่าจะขายแล้วก็ซื้อใหม่ พอทำไปทำมาไม่ขายแล้วครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนมุ้งกีใหม่ให้ใหญ่กว่านี้นิดนึง ตักดินใส่ดำนี่สบายๆครับ แต่ตัวเล็กนิดนึงแขนสั้นไปหน่อยครับ <laughs> โอ้ งานชั่วโมงรู้สึกว่าค่อนข้างจะ ชุมนะช่วงนี้ เจ้านี้นะครับ แหมช่วงจังหวะรถดำนี่ ติดธุระด้วยพอดีเลย รถดำก็บางคนก็ไปธกสบ้างนะครับวิ่งกันอยู่ประมาณห้าคันครับ แล้วก็รถตัวเองก็สองคันแล้ว รถร่วมก็ไปธุรงธุระแล้วก็เอา กระเทินแล้วก็ออกทำงานชั่วโมงกันเลยครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับเนี่ย ออกทั้งคู่ครับ พ่อไปทางลูกไปทางครับแหมสุดจัดเลยพี่น้อง อ่าน่าจะอ๋อมากับบังเบิร์ดครับ <laughs> นี่ก็ ขับรถเสียบอย ทำไมได้มาด้วยอ่ะ ช่วยย้ายไอ้คริสบอก อ๋อถ้าแกมาคุมงาน วันนี้รับหน้าที่เป็นเท่าแก่ครับ บังเบิร์ดก็ขับรถเสียบอยครับ เอาเมื่อวานก็ไปนี่โอ้เป็นเท่าแก่สองวันแล้วครับ บังเบิร์ดบอกเป็นเท่าแก่สองวันแล้ว เพราะว่าเนี่ยครับต้อง มากับลูกน้องคริส เจ้านี้ขับแมคโครครับเพราะว่าย้ายก็มีคนช่วยย้ายก็อ่า ก็จะง่ายครับ แล้วก็ช่วงกลางวันพอได้วิ่งซื้อกับห้องข้าวเนาะ อันนี้ใกล้เสร็จยังนี่ เหลือเยอะไหม อันนี้ลอกไปถึงไหนอ่ะ อ๋อเดี๋ยวจะเสร็จแล้วครับนี่ อันนี้ทำชั่วโมงหมดหรือเหมา งานชั่วโมงครับ บางที่ก็เหมาบางที่ก็ทำงานชั่วโมงครับ บางเบิร์ดรับหน้าที่เป็นเท่าแก่สองวันแล้ว เพราะว่าไอ้แม็กไม่อยู่ใช่ไหม ไอ้แม็กไปแปรรถทั่วป่ะ แล้วไอ้ไอ้นั่นล่ะเออ
เดี๋ยวไม่สบาย
อ๋อโควิดแดกแล้วมั้ง <laughs> โอ้ ไอ้แม็กซ์จวด ได้ไปรถส้วมแม่ธุรกิจเยอะครับเจ้านี้ รถส้วมนี่อย่ามองข้ามครับ เงินสดทุกวันนะพี่น้องนะ ว่ารถส้วมนี่เงินสดทุกวันนะครับ โอ้
เราทั้งวันเลย
วันสองเจ้า อันนี้ไอ้คริสใช่ไหมนี่
เอ๊ะ นี่กระสุนขับสองร้อยลุงเลย
อ๋อ <laughs> สุนสุนไปคันใหญ่ครับ ตีตะโมกว่าสุน
ต้นต้นไม้ด้วยโตด้วย
อ๋อ
โต
อ๋อไอ้ที่ไอ้คริสไปทำเมื่อวานนะ
ไม่อีกเจ้าหนึ่งใกล้ๆกันตรงนั้นเลย
อ๋อเห็นมีขุดมีแต่ตัวใหญ่เลยเนาะ
ตอนนี้เราจะเอาตัวนี้เลยไปทำ มันจะสุนไปดูเลยโอ้ทำไม่ไหวแล้ว เจอตัวใหญ่ๆอ่ะ
อันนี้เขาให้มาทำอะไรบ้างเนี่ย นี่เขาให้มาทำอะไรบ้าง
ใส่ท่อตรงนู้น
อ๋อขุดใส่ท่อ
แล้วก็ดึงอันนี้ทำทางใหม่ให้มันเข้าใน
คลองมันกินนาเขามาบ่ คลองมันกินนาเขามาทางนี้บ่ ใกล้เสร็จแล้วครับใกล้ได้รับตังค์แล้ว
ก็ไม่นั้นน่ะ สลักมันน่ะ
ซัก
สลักมันเข้ามาอืม
แท็กนะ
มาลงนี่ตอน สิบเอ็ดโมงเลยเนาะ เกือบสิบเอ็ดโมง เช้าก็เอาสองร้อยไปลง
งัดต่อครับงัดทั้งงัดครับผม อันนี้ก็มีก้อนหินครับมาเก็บก้อนหินขึ้น เยอะ ต้องขุดให้มันหลวมๆกันครับ
ประมาณนั้นจะสูงก็ไปขายไม่ทัน พอยังใหญ่เลยมันอุ้มเลยอ่ะ
<laughs>
<laughs> มันเอาตัวนั้นอุ้ม ยังใหญ่เลยอุ้มลงคลองเลย
โอ้ยนี่มันสายบูอยู่แล้ว
ไล่คลองเงี้ย
นี่ เคยอยู่ได้บ่
เปลี่ยนโบลิ่งใหม่เมื่อวาน
ขนาด เบลลิงไหน
ไอ้ตัวเดิมมาแหละที่มันชอบแตก ที่มันชอบรั่วสายใหญ่อ่ะ
มันก็มีรั่วซึมบ้างแหละ รถเก่าเนาะ โอลิงรั่วบ้างสายรั่วบ้าง แต่ก็ถือว่าเร็วนะครับคันนี้ ตักดินนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับ จวดจวดจวดเลย เหมือนโซ่มันจะหลุดเด้ทางนู้นอ่ะเหมือนมันปีนล้อนำแล้วน่ะใช่ไหม
อืม
เถ้าแก่ใหญ่เดินสั่งเลยครับนี่รับหน้าที่เป็นเถ้าแก่สองวันแล้ว ให้มาเป็นเถ้าแก่ ให้มาเป็นเถ้าแก่นี่ ชี้นิ้วสั่งอย่างเดียวเลย โซ่มันจะหลุดนะครับฝั่งนู้น มันปีนปีนฝั่งนู้นอ่ะ
อยากกูตั้งไปหามัน
อ่ามันปีนแล้วน่ะนะโอ้ติดต้นไม้ ไอ้ฝั่งนี้ก็ติดต้นไม้ อุ้ย
เปลี่ยนช่วงล่างใหม่
เปลี่ยนโซ่ไหม
โซ่
อืม
ทำล้อนำใหม่
เปลี่ยนโซ่ทำล้อนำใหม่ก็แจ๋วแล้ว เอวมันหลวมด้วยเปลี่ยนเอวหน่อยนึงก็ เปลี่ยนไปเปลี่ยนเอวทำช่วงล่างก็แจ่มแล้วครับคันนี้ เปลี่ยนเมื่อกี้เอาเมื่อกี้ไปบังเบิร์ดว่าเอาเมื่อกี้ไปให้ลงกลึงแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนเมื่อกี้ใหม่ครับ เดินแบบพอดีเลยครับมาเลยมาเลย มาเลยมาเลย ห่างห่าง ขุดหลุมไว้ให้เขาวางท่อครับตรงนี้ กินงานชั่วโมงครับช่วงนี้ <coughs> ตรงนี้สั่งท่อมาครับเดี๋ยวเขาใส่ท่อเออต้องกวาดเรียบๆอย่างเงี้ย เออเออเออ โอ้
โอ้ย
เพราะว่าช่วงน้ำมาตรงนี้ล้นหมดครับ ท่วมหมดแหละคลองนี้ก็ล้นครับ อ่ะ โอเคครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ ไม่มีอะไรมากมายครับ ที่ช่วง เจอจังหวะพอดีก็เลย แวะมาหาเสี่ยคริสสักหน่อยครับ นี่ครับ เห็นว่าไม่ได้วิ่งงานก็ไม่ได้หยุดครับ ไม่ได้วิ่งงานก็พรุ่งนี้ครับ ต้องลงวิ่งงานแล้ว เห็นว่านัดงานไว้ตั้งแต่วันก่อนครับไม่ได้ไปมัวแต่ เนี่ยครับงานชั่วโมงเขาก็เร่ง ห้องหมากฤทธิ์ ก็เลยเนี่ยครับต้อง หยุดงานรถดำก่อนครับทำงานชั่วโมงขนาดสองตัวครับไมโครนี่ ออกสองตัวเลยถ้าตัวเดียวนี่ของไทยไม่ทันครับ ตรงนั้นเป็นทางลงพอดีครับ
มันจิกเดียวมีโทรอะไรเงี้ย ตัวละครึ่งอ่ะ
โอ้ อ๋อ
ตัวโทรหาคลิปคนนั้นให้ไปเลยย้ายมาโทรมา ยายลูกค้าอยู่แล้วใครดูคิดแบบมันไม่ต้องมาหรอก คือทางตูเดิมมาเป็นพ่อมาเลยนะ
อ๋ออยู่นี่นะ
นู่นจะไปโน่น
อ๋อ
รถตรงนี้ด้วยก็เรียกว่ามันจะลุกต้นไม้ด้วยได้ลง
โอเคครับก็รอติดตามคลิปหน้าครับผมคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ